ก่อนจะดูคลิปนะครับผมฝากกด Subscribe และไลค์ด้วยนะครับผมกราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Plugin น่ารู้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเสริม Plugin ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกวิธีการแก้ปัญหานะครับ มันจะมีวิธีมันจะมีปัญหาครับในอยู่หนึ่งอย่างครับ ขอเสนอ Plugin นั้นก่อนครับ Server Sign นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ขอโหลดจากเว็บนอกนะครับ เพราะเราจะใช้ตัวแก้ปัญหาด้วยนะครับ ก็ขอโหลดก่อน โอเคนะครับ Server Sign นะครับ ทีเด็ดเลยตัวนี้ ก็ตัวนี้ครับเป็น Plugin เอาไว้ทำพวกหลักๆนะครับ ก็เกี่ยวกับป้ายคำสั่งนะครับ เกี่ยวกับการรันป้ายอะไรอย่างนี้ครับ ก็ถือเป็น Plugin ที่น่าใช้มากนะครับ เป็น Plugin ทีเด็ดอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ผมรันเลย ส่วน Plugin เวอร์ชันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ตรงตามเวอร์ชันนะครับ เพราะว่าไอ้ Server Sign มันไม่มี หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ หรือมันอาจจะมีแต่เราหาไม่เจอนะครับ โอเคครับ ปิดละ Server Sign นะครับ ก็ผมเปิดเกม Minecraft ไปแล้ว โอเคนะครับ เข้าเลย ส่วน config server side นะ ไม่ต้องเซตอะไรมากนะครับ แต่เราจะบอกตอนท้ายอีกตัวนึงครับ โอเค ปั๊บ ปั๊บ นะครับ server side ครับ หลักๆนะครับ ก็จะไว้ทำพวกแจกของนะครับ เซตเวลา เซต cooldown เนี่ยครับ แจก เอ็กซ์ พี แจกอะไรได้หมดครับ ใส่คำสั่งครับ ใส่แจกยศ member อย่างเงี้ยได้นะครับ เป็น Plugin ที่ทีเด็ดมากครับ นี่ครับเป็นไหมตอบคำทรงตอบคำถามได้หมดนะครับ โอ้โคตรเยอะนะครับ แต่วันนี้เราก็จะสอนบางสิ่งบางอย่างครับ ไม่สอนหมดนะครับ อ่า อย่างแรกครับ เราจะสอนการแจกพวกอะไรดี สอนการใช้ด้วยกันครับ เป็น permission นะครับ ต่างๆนะครับ อ่า ถ้าเป็น เอส วี เอส add นะครับ command ก็คือเราจะใช้คำสั่งอะไรครับตรงนี้ สมมติเรานะครับ ติดป้ายไว้นะครับ ไป spawn นะครับ แต่นี้ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ลง Plugin สักตัวเลย ก็ <laughs> จบไปนะครับ เอส วี เอส นะครับ add นะครับ เดี๋ยวผมขอไปลง spawn ก่อนแล้วกัน มันจะได้สมจริงหน่อยนะครับ มีอะไรให้มันลุกเล่นเยอะหน่อย โอ้ ไร้สาระนะ ไม่ลงนะ ก็ เอส วี เอส add นะครับ แล้วก็ใส่ spawn นะครับ นี่ครับ คลิกขวาที่ป้ายครับ มันก็จะทำงานนะครับ ถ้าจริงถ้ามันมี Plugin spawn นะครับ แต่มันไม่มีครับ แล้วก็ถ้าเราจะ delete มันออกนะครับ แล้วก็ S S delete นะครับผม คลิกปุ๊บ ทุกอย่างก็จะหายไปหมดนะป้ายนี้ก็คือป้ายเปล่านะครับนะครับ ส่วนอีกบางอย่างที่เราจะมาสอนนะครับ ก็เป็นการ set cooldown นะครับ สมมุติเราใส่ plugin สมมุติเราใส่ไปนะ เหมือนเดิมครับ spawn กดป้ายครับ โอเค แล้วเราจะให้มันแบบว่าเหมือนแบบไม่ติดต่อนะครับ ก็ S V S ครับ set cooldown นะครับ อ่า cooldown เนี่ยเขาจะคิดเป็นวินะครับผม ถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมงก็หกสิบคูณหกสิบนะครับ ขอเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บหกสิบเอาเฮ้ยหกสิบนะครับ ใช่นี่ไม่ได้หกสิบคูณนะครับหกสิบแล้วก็คูณยี่สิบสี่นะครับ ถ้าจะหนึ่งวัน โอเคนะครับ ก็แปดหมื่นหกนะครับ ก็ใส่ไปแปดหกสี่ศูนย์ศูนย์เฮ้ย วัตตะเอาเอาเอาอะไรนะคีย์บอร์ดไปขออนุญาตนะ ไม่ไหวแล้วคีย์บอร์ดเป็นไรวะขอการแซะหลังคอมแป๊บ คีย์บอร์ดจ๋าเป็นไรล่ะจ๊ะอืมบางทีใส่ไม่บางทีเนี่ยไฟติดแล้วพิมพ์ได้ไหมน่ามาเหมือนเดิมแล้วนะครับ เซตคีย์บอร์ดมา โอเคครับ ก็ใส่ไปครับ S V S at set cooldown เฮ้ย S V S set cooldown นะครับ cooldown ก็แปดหกสี่ศูนย์ศูนย์นะครับปั๊บนะครับคลิกไปที่ป้ายครับ สมมุติเราครั้งแรกเรา warp spawn ปั๊บเนี่ย warp แล้ว เราจะ warp ครั้งต่อไปครับ ต้องมี cooldown นะครับนี่ cooldown ขึ้นแล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับก็ต้องลองใช้กันเองนะครับ ผมก็บอกเลยมากไม่ได้นะครับก็จะมี set permission นะครับ permission แท้จริงนะครับไอ้พวกเนี้ยตั้งแต่นี้มาอะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเอาจริงเราก็ใช้แบบ set set สมมุติเราจะ set permission นี้ครับเราก็ set at ก็ M A N U A D D นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ ก็จะเป็น player แล้วก็ member อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ V P อะไรก็ได้นะครับ ก็ตบไปที่ป้ายนะครับ เปี้ยงครับ แค่นั้นแหละ จบเลยนะครับ ทุกอย่างมันทำได้หมดครับ เอ็กซ์ พี แจกเงินอย่างนี้นะครับ ก็เป็น S V S at money give นะครับ ก็ตามเงินนะครับ สักล้านนะครับจ้วงไปครับ คลิกป้ายกันนะจบแล้วครับ ทุกอย่างครับ มันก็ไม่ใช่ยากนะครับ เอ็ก พี อย่างงี้อ่า เอ็ก พี S V S S X P โอเค give ก็ player player นี่ครับก็สักห้าหมื่น ห้าพันนะห้าพันแค่นี้ครับก็ได้ละแต่อันนี้มันไม่มีเลเวลนะครับ The Express can only to level connect to level นะครับก็ปรับเช้านะครับเอาทำไมเปิดจอเลยก็ไม่เปิดจอใหญ่อ่ะนี่ไป ก็ มันทำได้เยอะจริงๆนะครับมันก็สามารถใช้ควบคู่กับ command block ได้นะครับ แล้วแต่คนจะชอบนะครับแต่ตัวนี้ผมชอบนะครับสมมุติเราจะวาร์ปเงี้ยเราไป set warp ที่ไหนสักที่ครับ set warp บาร์อะไรเงี้ยครับเซตเสร็จแล้วผมก็มาแปะป้ายไว้นะครับก็เป็น warp บาร์ warp บาร์นะครับป๊าบนะครับ ก็ผมก็จับตบนะครับ S V S S warp bars นะครับ ตบป้ายเปี้ยงเปี้ยงวาร์ปครับเป้าป้างครับ มันก็ทำได้ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการใช้ command นะครับสมมุติเรา plugin นิกเน อ่า name tag นะครับก็เป็นเนี่ย name ชายครับผู้ชายชายเว้ยชายเว้ยนะครับชายเว้ย เก๋เว้ยอะไรเงี้ยนะครับผมก็พิมพ์ไหมครับเหมือนเดิม s v s at at นะครับก็เป็น n e perfect นะครับ perfect player player นะครับแล้วก็เราจะตั้งมาอะไรก็ตั้งนะครับบาร์อะไรเงี้ย เป็นชายอะไรเงี้ยครับตรงหน้าครับ ก็คลิกป้ายครับคลิกป้ายมันก็จะมาขึ้นตรง หน้าวัดสุขซนเหมือนเดิมนะครับก็ที่ผมสอนมากไม่ได้เพราะผมไม่ได้ลงเมื่อกี้นะครับลงกลัวมันจะเสียเวลานะครับ ก็มันก็เป็นเหมือนกันนะครับมันก็ทำงานได้จริงนะครับไม่ใช่ว่าทำงานได้เก๊นะครับ ก็มันสามารถเอาไปวงว่าไว้วาร์ปทำอะไรได้หมดนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับข้อเสียของ plugin นี้ครับมันไอตัว plugin เนี่ยมันชอบอัปเดตเองนะครับผมก็เลยแนะนำไฟล์หนึ่งไฟล์ครับผมไปหาวิธีแก้ปัญหาครับก็ไปเจอของเว็บอ่า Cruise Hosting นะครับของ วี พี เอส นะครับ High Speed นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ ให้แก้แก้ปัญหาแล้วก็โหลดตัว config นี้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับเราไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวนั้นก็ได้ครับ config ครับโหลดมาครับ โหลดมาเสร็จเราได้ config มานะครับแล้วก็ copy config นี้ไปนะครับอย่างแรกครับก็ stop server stop server นะครับโอเค แล้วก็ copy config นี้ไปครับเราก็ไปที่ drive folder นะครับ run ก็ไปที่ server side ครับบางครั้งครับผมแนะนำให้ทำให้ก่อนเลยก็ดีเพราะว่าไอตัว config เนี้ย มันจะสามารถอัปเกรดอัตโนมัติได้นะครับก็มันจะทำให้เสียเวลาไงแบบบางครั้งอยู่ดีแม่งก็ไอ้ อะไรวะกดไม่ติดแล้วนะ นะครับ โอ้ ก็กดไม่ติดตอนนี้ครับ นี่ครับปุ๊ ลบไปก่อนนี่ครับ ลบแล้วเราก็ config ตัวใหม่มาลงครับ ปั๊บ แค่นี้ครับ มันก็จะไม่อัปเดตอ่ะ มันจะไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเราไม่ทำนะ บางครั้งมันอาจจะอยู่ดี plugin มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอัปเดตเอง ส่วนพวก config ด้านในครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรแก้มากนะครับ ไม่ต้องแก้อะไรดีกว่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเขาเซตมาให้เรียบร้อยหมดเลยครับ นอกจากเราจะไปเซตให้มันเป็นส่วนตัวของตัวเองนะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำครับ ไปยุ่งกับ plugin เขามาก เดี๋ยวมันจะแฮงก์นะครับ สุดท้ายก็ต้องลงเหมือนเดิมครับ ก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีเนื้อหาสาระมาบอกแค่นี้นะครับ มาถึงอาจมันจะเก่านะครับ แต่ทุกเรื่องครับมันอาจจะยังแบบ ไม่แบบทะลุปรุโปร่งนะครับ มันคงไม่ค่อยมีใครทำทะลุปรุโปร่งมากหรอก นอกจากคนสร้างเองนะครับ ผมก็บอกแบบ เนื้อหารวบๆนะครับ รวมๆทั้งหมด เผื่อทุกคนต้องการนะครับข่าวสารอย่างนี้ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็สวัสดีครับ อีอีบันแจ้